สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ช่อง TAMHASARA นะครับ วันนี้ผมมีสาระดีๆมาแนะนำ เพื่อนๆอีกนะครับ เรามา ซ่อมฮาร์ดดิสก์เบื้องต้นกันนะครับเพื่อนๆนะครับฮาร์ดดิสก์เก็บเป็นฮาร์ดดิสก์ backup ไว้อยู่ดีๆนะครับ เอามาใช้งานใช้งานไม่ได้ครับเพื่อนๆนะครับ นะดังนั้นผมเนี่ย คือเสียบแล้วลอง test ไม่ขึ้นนะครับเรามา แก้ปัญหาเบื้องต้นกันนะครับ ผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะฮะถ้าฮาร์ดดิสก์เสียนะครับ ใช้วิธีนี้ ก็อาจจะฟื้นคืน กลับมาใช้งานได้นะครับ หรือไม่บางท่านก็อาจจะใช้งานไม่ได้นะครับโอเคเพื่อนๆแกะน็อตออกไปเลยนะครับเพื่อนๆเห็นฝาหลัง ที่เป็นเมนบอร์ดตรงนี้ไหมฮะ นะครับ เขาจะมีน็อตอยู่ นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาซ่อม โดยวิธีง่ายๆนะเพื่อนๆนะ นะครับฮาร์ดดิสก์เพื่อนๆอาจจะกลับมาใช้งานได้ ก็เป็นได้นะครับต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ก่อนนะนะครับบางเคสก็ไม่สามารถนะครับเพื่อนๆนะครับนี่เพื่อนๆต้องมีไขควงประมาณนี้นะนี่นะครับเป็นไขควงดาวนะครับ เบอร์หกนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ เป็นไขควงดาวนะครับ ที หก นะเพื่อนๆนะนี่นะครับ นะครับ ที หก นะครับนี่เพื่อนๆดูไว้นะครับ บางรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นลักษณะประมาณเบอร์นี้นะครับ นะครับเราก็ยกเมนบอร์ดออกมาเลยโอ้ติดๆครับเพื่อน ยังไขออกไม่หมดนะนี่ ยังเหลืออีกน็อตตัวหนึ่งฮะเพื่อนๆนี่ตัวนี้ อ่ะมือไขเลยนี่นะครับ นะครับหลังจากนั้นเราก็ยกออกมาประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆนะครับแล้วผมจะพาเพื่อนๆมาดู ตรงที่เราจะแก้ไขนะครับ นี่ นะครับ เพื่อนเห็น ลายปริ้นตรงนี้ไหมนี่ครับที่ผมจะวงๆให้ดูนะนี่ นะครับ มันจะคอนเน็กกันระหว่าง ตรงนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะให้ชี้ให้ดู แต่เริ่มใหม่เลยกว่าจะได้เห็นภาพนะครับอ่ามุมนี้นะครับเพื่อนๆนะนี่ มันก็จะ connect กันอยู่กับตรงนี้นะครับ แล้วนะครับส่วน อ่านะครับ ตรงนี้จะ connect อยู่จุดนี้นะครับ เพื่อนๆจะมองเห็นคราบไหมครับนี่ นะครับ ขึ้นคราบสนิมแดงๆนะฮะ นะครับ หลังจากนั้นเราใช้ยางลบนะครับเพื่อนๆนะ นี่นะครับยางลบนี้มีประโยชน์นะครับมาขัดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆเคยขัดแรม ก็จะเป็นลักษณะวิธีเดียวกันนี้นะครับ นี่ ขัดไปเลยครับเพื่อนๆ นะครับ นี่นะนี่ ขัดไปเลยฮะ ต้องบอกเพื่อนๆอีก นะอีกหน่อยนะครับว่า วิธีนี้เป็นวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะครับ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้บางเคสนี่ก็คือเสียอยู่ ภายในจานนะครับภายในฮาร์ดดิสก์มันจะมีจานหมุนอยู่นะครับ แล้วก็มีเข็มไว้อ่านนะครับ อาจจะไปเสียในจุดนู้นก็ได้นะฮะ ก็ ก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับ นะเพื่อนๆก็ ต้องพิจารณาเป็นเคสๆไปนะครับ นะครับส่วนของผมนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ผมก็จะขัดขัดออกประมาณนี้นะครับ นี่ ส่วนในจานหมุนเนี้ยถ้ามันเสียภายในนู้นนะครับหรือเข็มหักหรือว่า เสียอยู่ส่วนนู้นนะครับ เราไม่สามารถแกะเองได้นะฮะคือสามารถแกะเองได้แหละครับแต่ว่า เราไม่มีห้องสุญญากาศนะครับจะมีฝุ่นอะไรปลิวเข้าไปในแผ่น แม่เหล็กของเขานะครับ นะครับ ตรงนู้นก็ยิ่งจะทำให้เสียนะครับ จะได้ผลไม่ได้ผลเนี่ยแต่ผม คิดว่าจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์นะครับเพื่อนๆนะ นะครับส่วนเคสของผมนี่นะ นะครับ เพราะว่าผมทิ้งไว้นานนะเพื่อนๆนะเป็น backup ข้อมูลของเราไว้นะครับแต่ว่านำกลับมาใช้งานใช้งานไม่ได้ ผมคิดว่าอาจจะเป็นที่ส่วนนี้ด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับมาพิสูจน์กันเลยนะครับว่าจะใช้งานได้ไหมนะครับ นะครับขอเวลาขัดสักครู่นะครับเพื่อนๆนะ อาจจะใช้มือหนึ่งถ่ายแล้วก็มือหนึ่งขัดอาจจะไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ นะครับขัดตาม ช่องที่ไว้ connect นะครับ จะเป็น connector นะตรงนี้นะครับ เรามาดูส่วนนี้อีกหน่อยนึงนะครับเหมือนจะยังไม่หมดนะครับ ถ้าเพื่อนๆขัดเองก็ค่อยๆขัดไปนะครับ ไม่ต้องรีบเหมือนผมนะนะครับใจเย็นๆนะครับ นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมีต้องมาขัดตรงนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่ครับ ตรง ระหว่าง connector ตรงนี้ด้วยนะครับหา ยางลบมาขัดจะใช้ยางลบขัดให้ดูนะครับมาขัดกันเลยครับนี่จะมีเศษยางลบแต่เพื่อนๆมีแปรงสีฟันหรือว่าแปรงทาสีแปรงอะไรก็ได้นะครับ ใช้ปัดๆหน่อยก็ได้เหมือนกันนะผม เศษยางลบติดๆอยู่นะครับนี่ครับ เป็นขาวๆเห็นไหมฮะ เราก็ใช้แปรงปัดเอาประมาณนี้ครับ โอเค นี่ ปัดตรงนี้หน่อยก็ได้ครับเพื่อนๆเพื่อความสบายใจนะครับนี่ อ่าไม่นี่ นี่นะครับ โอเคจากนั้น เราก็นำมาประกอบคืนนะครับ นะครับ นี่นะฮะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับใช้มือหนึ่งถ่ายแล้วก็ อีกมือ เป็นไขนะครับอาจจะ ขลุกขลักไปบ้างนะครับ นะครับเรา ช่องเรายังเล็กนะครับ ต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามให้ สนับสนุนด้วยนะครับ นะครับ ยังไม่สามารถ จ้าง มือกล้องมาถ่ายให้ได้นะครับเพื่อนๆนะ นะครับฝากเพื่อนๆสนับสนุนด้วยนะครับ จะได้มีเทคนิคดีๆไว้ แก้ไขปัญหากันนะครับเป็นปัญหาเบื้องต้นนะฮะหรือว่าปัญหาเชิงลึกนะครับก็สอบถาม กันเข้ามาได้นะครับ ถ้า ผู้จัดทำสามารถแนะนำได้ก็ จะสามารถแนะนำให้นะครับนะครับรับรองไม่กักแน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ อยากให้เพื่อนๆเซฟตังค์ในกระเป๋ากันนะครับแก้ไขปัญหาเองนะครับ โอเคเรามาใส่ ตัว อ่านฮาร์ดดิสก์กันนะครับแล้วก็มาดู ผลกันนะครับที่คอมพิวเตอร์นะครับ นี่นะครับไฟขึ้นแล้วนะเพื่อนๆนะ นะครับ มาดูที่จอคอมพิวเตอร์กันนะครับ ว่าฮาร์ดดิสก์เราจะมาไหมนะครับ ฟึบนะครับคลิกขวาที่ This พี ซี นะครับ นะครับแล้วก็ Manage นะครับ จากนั้นมาที่ Disk Management นะครับ โอเคเราก็จะเห็นฮาร์ดดิสก์ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ อ่านะครับใช้งานได้นะครับนี่ โอเคก็จะเจอฮาร์ดดิสก์ของเรานะครับ นี่ครับไฟล์ที่ผม backup เอาไว้นะครับ ก็จะกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ